มวลเหล่าดอกไม้ใกล้มือเป็นสื่อให้คนเด็ดถือชมเชยเจ้าอยู่ในที่เปิดเผยเขาใครเชยชมเจ้าก็เลยเด็ดมาคนเด็ดก็เพราะมันไกลใครใคร,ใครเด็ดไปได้สมอุรา การหล่อใจใครจะรู้ค่าต่างปรารถนาจะได้ชมทิ้งไว้มองไม่เสียเปล่าคืนปล่อยเจ้าพึ่งไม่เข้าก็เช้าด้วยลมทิ้งใหญ่ให้ตรมเยื่อพึ่งเยื่อลม คนเขาชมดีกว่าดีกว่าจะทิ้งค่าตนโรยหล่นผู้คนไม่เห็นราคาเจ้าไกลมือเจ้าต้องถือว่าไม่ใช่ดอกฟ้าที่ห่างไกล